คลิปนี้ผมจะมาทำการรีวิวสกิลดาบปรับใหม่ว่าความแตกต่างของแต่ละเล่มจะต่างจากเดิมแค่ไหน ก็มาดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะเอาดาบที่มีในตัวมาทำการรีวิวให้ทุกคนดูนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันได้เลยนะครับ Reborn Shop ร้านขายดีไก่ตันราคาถูกเริ่มต้นแค่ 20 บาท แถมยังมีบริการรับทำเผ่า V4 และไก่ตันโมจิตื่นไก่ตันดาบคู่โอเด้งแถมยังมี ID ไก่ตันเผ่า V4 และอื่นๆอีกมากมายไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนมาเริ่มกันที่ดาบคาตานะเล่มแรกเลยนะทุกคนเป็นดาบคาตานะเริ่มต้นนะ สามารถซื้อได้ที่โลกหนึ่งเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวการฟันธรรมดาของคาตานะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะฟันให้ดูนะครับ ก็จะเป็นการฟันแบบเหมือนเดิมนะ ไม่ได้ปรับเปลี่ยนเดี๋ยวเรามาดูสกิล Z คาตานะนะครับ อันนี้คือเป็นคาตานะแบบที่ผมใช้สกิล Z แบบกดค้างนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ก็ถือว่าทำได้ดีกว่าเดิมนะ สกิลค่อนข้างสวยงามเดี๋ยวเรามาดูสกิล Z กดธรรมดา อ๋อ ก็จะคล้ายๆกันนะครับทุกคน แค่แบบจะพุ่งคนละแบบนะ มาต่อกันที่ดาบเล่มที่2เลยนะทุกคน ก็จะเป็นดาบคาตานะคู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวสกิลของดาบคาตานะเลยนะว่ามันปรับอะไรบ้าง อ๋อ นี่ครับทุกคน สกิล Z ก็พองั้นๆนะ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ เดี๋ยวมาดูสกิล X ของดาบคาตานะกันเลยนะ อ๋อ นี่ครับ ก็จะเป็นพายุนะทุกคน เหมือนแบบเป็นการสร้างพายุนะ อันนี้คือสกิล Z กดค้างนะ เฮ้ยถือว่าดีกว่าสกิล Z แบบไม่กดค้างนะทุกคน สกิลแบบ Z แบบกดค้างมันจะทำให้แบบใช้แบบสกิลนานกว่าเดิมนะแล้วก็สกิล X แบบกดค้างนะครับ นี่ครับทุกคนเป็นการสร้างพายุนะ ก็ถือว่าพายุเนี่ยทำได้ใหญ่กว่าเดิมนะ ถ้าแบบไม่กดค้างมันแบบแป๊บเดียวเองนะ ดาบเล่มที่3นะก็จะเป็นดาบราคา 1,000 นะทุกคนสามารถซื้อได้ที่เกาะเริ่มต้นนะ อันนี้คือสกิล Z แบบไม่กดค้างนะ เฮ้ยสวยอยู่นะเนี่ย เป็นการพุ่งเข้าไปฟันนะทุกคนเหมือน dash นั่นแหละครับก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูสกิล Z แบบกดค้างกันเลยดีกว่านะนี่คือกดค้างแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยอ๋อนะครับก็เป็นการพุ่งนะไม่ค่อยมีอะไรมากนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูดาบต่อไปกันเลยนะครับ ดาบเล่มที่4ก็จะเป็น3ดาบคาตานะนะ เดี๋ยวเรามารีวิวสกิล Z กันเลยนะครับ อันนี้คือสกิล Z แบบไม่กดค้างนะทุกคนนี่ครับเป็นการฟันออกไป3แฉกเลยนะครับ มาดูสกิล X ของ3ดาบนะทุกคนนี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะสวยกว่าเดิมนะ เดี๋ยวมาดูสกิล Z แบบกดค้างนะทุกคน นี่ครับเฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่ แต่ก็แบบคล้ายๆเดิมนะ ผมก็แยกไม่ออกเหมือนกันนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดาบต่อไปกันเลยนะครับ ดาบเล่มที่5ก็จะเป็นดาบของบอสอาลองนะทุกคน เห็นเขาบอกว่าดาบเนี้ยมันปรับสกิลใหม่นะ ค่อนข้างจะสวยเลย เดี๋ยวเรามารีวิวสกิล Z กันเลยนะ อันนี้คือสกิล Z กดธรรมดานะ อ๋อ ก็เป็นการฟันนะ แต่ว่าแบบมีสีสันขึ้นกว่าเดิมนะ แต่ว่าดาบนี้เนี่ยผมมี mastery แค่แบบสกิลเดียวนะทุกคนสกิล X เนี่ยคือผมไม่มีมานะเนี่ยครับแบบกดค้างนะอ๋อก็เป็นเหมือนเดิมนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นการแบบเพิ่มมานิดหน่อยเองครับแล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นกระบองนะทุกคนผมไม่เรียกดาบนะ เดี๋ยวเรามาดูการโจมตีของกระบองกันเลยนะทุกคนเนี่ยครับฟันประมาณ 2-3 ครั้งนะมันก็จะทุบลงกับพื้นเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะแล้วก็มาดูสกิล Z แบบไม่กดค้างนะครับนี่ครับก็คล้ายๆผล smoke เลยว่ะเออดูไปดูมาแม่งเหมือนผล smoke จัดเลยทุกคน อันนี้คือสกิล X นะครับเป็นการควงแล้วก็ทุ่มลงกับพื้นนะครับ ก็เหมือนเดิมนะปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะ อันนี้คือสกิล Z ครับนี่ครับเหมือนผล smoke แม่งโคตรเหมือนอ่ะเออจริงนะแม่งสกิลแม่งสีขาวเหมือนกันเลยครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันที่สกิล X แบบกดค้างเลยครับ ก็เหมือนเดิมนะเป็นการควงแล้วก็ทุ่ม นี่ไงท่อแป๊บซาโบนะที่เขา spoil ไว้ตั้งแต่แบบรีวิวดาบเรนโกคุสกิลปรับใหม่อ่ะเออนี่ไงเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับเชโดสกิลอย่างสวยครับทุกคนนะเป็นการพุ่งเข้าไปฟันแล้วก็ทุบลงพื้นเลยนะ ก็มีเอฟเฟกต์อลังการอยู่นะจากแบบท่อแป๊บโง่ๆนะครับ เดี๋ยวมาดูสกิล Z ของแบบท่อแป๊บซาโบแบบกดค้างนะครับว่ามันจะต่างกันไหมนี่ครับทุกคนอ๋อก็เหมือนเดิมนะทุกคนไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปจากแบบไม่กดค้างนะครับ เล่มที่ 8 ก็จะเป็นดาบที่ drop จากบอสต้นไม้ทุกคนผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะมันอยู่โลก 2 ครับเออเอ้ยลืมไปดีกว่ากูไม่มี mastery ครับทุกคนโอ้โทษโทษครับ เดี๋ยวเราข้ามไปดาบต่อไปกันเลยนะเออลืมมาต่อกันที่ดาบเล่มที่ 9 เลยนะครับ ก็จะเป็นดาบยามาของเรานั่นเองนะครับ นี่ครับสกิล X ของมันก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนเออหลายคนน่าจะสงสัยทำไมไม่รีวิวสกิล Z ก่อน พอดีว่าลืมกดอัดคลิปครับนี่มาดูสกิล Z ใหม่นี่ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน เป็นการม้วนตัวแล้วก็เข้าไปฟันแบบเดิมนั่นแหละครับ แค่เปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูสกิล X ของดาบยามาแบบกดค้างดูนะ แบบตอนกดค้างเนี่ยมีเอฟเฟกต์นิดหน่อยนะครับเนี่ย พอปล่อยนะครับก็เป็นการพุ่งเข้าไปฟันเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะค่อนข้างจะสวยเลย ต่อจากยามะก็จะเป็นทูชิตะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวสกิล Z ของดาบทูชิตะกันเลยนะทุกคน อันนี้คือจะเป็นการกดธรรมดานะครับ นี่ครับกดธรรมดาก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ก็ถือว่าธรรมดาอยู่เนี่ยครับ ก็สกิล X แบบกดค้างเฮ้ยโคตรสวยอ่ะตึงจัดเลยนะ เป็นการพุ่งเข้าไปฟันเหมือนเดิมนะทุกคน เดี๋ยวมาดูสกิล Z กดค้างนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เปลี่ยนจากทิมทิมก็เป็นแบบนี้นะทุกคนไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ก็มาดูสกิล X ของดาบทูชิตาแบบกดค้างนะครับเนี่ยทุกคนอ๋อก็เป็นการพุ่งเข้าไปฟันเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าเร็วกว่าเดิมนะครับค่อนข้างจะเท่เลยแหละ เล่มที่ 11 ก็จะเป็นดาบเรนโกคูของเรานั่นเองครับ ก็เป็นดาบที่เขาทำมา spoil ตั้งแต่แรกๆเลยนะทุกคนเออเดี๋ยวเรามาดูสกิล Z กันเลยนะว่ามันจะเหมือนที่เขา spoil หรือเปล่า นี่ครับทุกคนเวลาฟันออกดูดิ มีตอนสุดท้ายนะที่ไฟมันออก 3 ทางนะ คล้ายๆสกิลของผลช้างเลยครับทุกคน นี่ก็จะเป็นสกิล X นะเนี่ยเห็นไหมมันเป็นการติด burn ไฟเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเอฟเฟกต์เนี่ยสวยแบบกว่าเดิมนะทุกคนเออเดี๋ยวมาดูสกิล Z แบบกดค้างนะครับนี่ครับทุกคนอ่ะก็เป็นการแบบฟันเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้คือสกิล X นะเนี่ยเวลากดค้างเนี่ยมันจะชาร์จให้ด้วยนะดูดิโคตรตึงครับ เดี๋ยวมาดูเวลาสกิลออกนะครับดูดิไฟแบบติด burn ใหญ่กว่าเดิมมากโคตรอลังการเลยดาบนี้ ดาบเล่มที่ 12 ก็จะเป็นดาบจากเกาะเรือผีนะทุกคนเนี่ยก็จะเป็นสกิล Z เอ้ยทำไมแม่งเหมือนผลประตูเลยวะใครคิดว่าเหมือนผลประตูก็ อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะทุกคน แต่ว่าผมว่าคิดว่าเหมือนนะ ดาบเล่มที่ 13 ก็จะเป็นดาบบอสรอนะทุกคน เดี๋ยวเรามารีวิวสกิล Z นะ ก็ไม่ได้ฟาร์มาร์อีกแล้วนะนี่ครับ เวลากดธรรมดานะเฮ้ยสวยจัดเลยนะทุกคนมีแบบเอฟเฟกต์แบบช็อตนะทำให้สมจริงขึ้นกว่าเดิมนะ ก็เดี๋ยวเรามารีวิวสกิล Z แบบกดค้างกันเลยนะทุกคน นี่ครับแบบกดค้างดูดิมันจะชาร์จให้ด้วยนะโคตรเท่เลยอ่ะเวลาฟันออกไปก็ประมาณนี้นะทุกคนคล้ายๆหมัดเงือกเลยนะ ตอนแบบเวลาพุ่งดาบบิ๊กมัมไม่รู้นะว่ามันเปลี่ยนไหมอันนี้คือสกิลอ๋อสกิล Z ก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ายังเหลือสกิล X นะครับมาดูกันเลยครับว่ามันเปลี่ยนไหมเรียบร้อยครับไม่ได้ปรับอะไรเลยนะเหมือนเดิมเป๊ะเลยดาบเล่มที่ 15 นะครับก็จะเป็นดาบเซเบอร์นั่นเองเดี๋ยวเรามารีวิวสกิลเลยสกิล Z ของดาบเซเบอร์นะครับเนี่ยก็จะเป็นสกิลแรกจะเป็นการพุ่งเข้าไปฟันแบบนี้เลยนะแต่ว่าจะไวขึ้นอันนี้ก็จะเป็นสกิล X นะครับเวลาเรากดค้างนะเนี่ยสกิล X ของดาบเซเบอร์นะเนี่ยแต่ว่าผมชอบแบบเดิมมากกว่านะมันไม่ค่อยสวยอ่ะอันนี้คือดาบเล่มสุดท้ายแล้วนะทุกคนโยรุจิ๋วนะครับสกิล Z ก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมาดูสกิล X เลยอ๋อเหมือนเดิมนะทุกคนดาบโยรุจิ๋วไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะครับเอาล่ะคลิปนี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้ทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับบายครับผมเจอกันคลิปหน้าบาย